โอ้แล้วแต่คนชนะเอาละ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถอดไปชิวนะฮะ
อย่าจับที่ให้เขาทำมันไกลหัวใจมันไม่ตายหรอก มันไม่เหมือนนี่หรอกมันไม่ไกลหัวใจอยู่แล้ว พอดีมึงต้องสันดั้งเพราะว่าดังแมบ
ใส่เบิร์ดนี้ใส่เบิร์ดเอามาแม่
เออ
ของข่อยใส่
โว้ยอย่าบังกล้องดีเขาจะแคปอ่ะ
ดั้งมึงแมบมึงต้องเสริมดั้งอีปาย นี่
น่าสงสารเขาอย่าไปทำอย่าไปทำเอาอีกหน่อย
คนอื่นก็ได้เหมือนกันอันนี้นะ
แล้วคุณจะหาว่าผมไม่เตือน
อย่าไปทำอย่าไปทำอย่าไปทำเจ๊อย่าไปทำไหนอันไหน โอ้
แล้วพอมึงทำอย่างนี้ทัวร์ก็ลงพวกกู
โหดไหมเจ็บไหมเจ็บใช่ไหม
โอ้
เจ็บไหม
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
เจ็บเจ็บไหมฮะฮะ
โอ้ มาอันนี้โอ้
อันนี้ที่คนนี้
อันนี้คือผ่านแล้วเหรอ
ใส่เพชรชู
อะไรมาแล้ว